เรื่องเล่า ปลายทางของเส้นทางลัด ในเมืองที่แออัดและเต็มไปด้วยการแข่งขันอย่างสูง มีชายหนุ่มชื่อ เอกที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจวิธีการเขาตัดสินใจใช้ทางลัดทุกครั้งทั้งในการทำงานและชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการหาวิธีลดขั้นตอนในงานเพื่อประหยัดเวลาหรือการลงทุนในธุรกิจที่ดูเหมือนจะได้กำไรสูงในระยะสั้นเขาหวังว่าทางลัดเหล่านี้จะช่วยให้เขารวยเร็วขึ้นและมีชีวิตที่สบาย เอกทำงานหนักด้วยทัศนคติที่มุ่งมั่นแต่เต็มไปด้วยความเร่งรีบจนเริ่มข้ามขั้นตอนสำคัญและละเลยมาตรฐานไปเรื่อยๆเขาไม่สนใจผลกระทบระยะยาวขอแค่ได้ผลประโยชน์ในช่วงสั้นแม้จะมีคนเตือนว่าเขาอาจจะเจอปัญหาในภายหลังแต่เขาก็ไม่ฟัง ไม่กี่ปีต่อมาทางลัดเหล่านั้น เริ่มมีผลสะท้อนกลับเขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวทางธุรกิจ เพราะไม่ได้วางแผนรอบคอบบริษัทที่เขาทำงานเริ่มเสียชื่อเสียงและเสียลูกค้าเนื่องจากผลงานที่ไม่ได้มาตรฐานสุดท้ายเขาสูญเสียทั้งงานและความมั่นใจสำนึกถึงความผิดพลาดและการละเลยเรื่องคุณภาพไป เอกจึงได้ตระหนักว่าทางลัดอาจจะพาเขาไปถึงปลายทางได้เร็วแต่ปลายทางนั้นอาจไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงเขาต้องเริ่มต้นใหม่และยอมรับว่าการเดินทางที่ยาวและยากลำบากนั้นช่วยให้เขาแข็งแกร่งและสร้างผลงานที่มีคุณค่าได้มากกว่า ข้อคิด เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าสังคมปัจจุบันมักให้คุณค่ากับความรวดเร็วและผลลัพธ์ระยะสั้นทำให้หลายคนเลือกที่จะใช้ทางลัดเพื่อบรรลุเป้าหมายแต่ทางลัดไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่มั่นคงเสมอไปการทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไปการพัฒนาตนเองอย่างมีความอดทนและสร้างสรรค์คุณค่าที่แท้จริงจะเป็นเส้นทางที่ยั่งยืนและทำให้เราพบกับความสำเร็จที่แท้จริง